ก็นี่นะคะ เริ่มจากโคนค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนลงมา แล้วก็เหมือน เขาเรียกอะไร แช่ไว้นิดนึงนะคะ เหมือนให้มันติดเป็นทรงอะไรอย่างงี้ค่ะ สำหรับใครที่บางคนคนอื่นเขาบอกว่าผมแบบที่ดัดมามีเชื้อดัดอะไรอย่างงี้มันจะทำให้แบบอยู่ทรงได้นาน แต่ว่าผมของออตี้นี่ เสียมาก แล้วก็เขาเรียกอะไร ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีอะไรเงี้ย มันก็แบบ <coughs> คืนทรงเร็วมากๆเลยอะค่ะ แต่ก็เหมือนให้มันดูเป็นคลื่นๆ ก็โอเค นี่นะคะ ก็ได้มาแล้วหนึ่งช่อให้ดู ก็จะเป็นวอลลุ่มแบบเบาๆธรรมชาติ ก็คือเดี๋ยวออกไปมันก็จะคลายไปกว่านี้นะคะ ต่อมาช่อที่2 ก็เริ่มจากที่จะเอาจากผมข้างล่างสุดก่อน ก็ถือเอามาเยอะเหมือนกันค่ะ ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็ แล้วแต่คนนะคะว่าชอบม้วนเข้าหรือม้วนออก แต่ของแคตตี้นี่จะชอบเป็นม้วนออกข้างนอกนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบให้แบบว่าผมมันพองๆ รู้สึกว่าเวลาทำผมพองๆแล้วมันทำให้หน้าเราดูเล็กอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แช่ไว้ นี่เป็นลอนนะนิดนึง เบาๆนะคะ แล้วก็ ต่อมา ขึ้นมาหน่อยค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากโคนแล้วก็ค่อยๆหมุนไป แช่ไว้นิดนึงให้มัน ติด ขอดู ช่อบนของออตี้จะแช่ไว้นานนะ เพราะว่าผมด้านบนนี่ของออตี้รู้สึกมันจะคลายเร็วกว่าแบบจุดอื่นนะคะ ร้อนๆนะ ปล่อยลงมา เริ่มเป็นวอลลุ่มแล้วนะคะ <coughs> จะเห็นว่าของเราแบบไม่แบ่ง layer ไม่อะไรเลยก็ทำไปเลยนะคะ เพราะว่า เน้นแบบว่าเร็วเป็นหลัก <laughs> ตอนนั้นเคยอัดคลิปไปที่ว่าถามเพื่อนๆเรื่อง ครีมบำรุงผมอะไรเงี้ย อันไหนดีนะคะ กตี้ก็เหมือนมีคนแบบตอบมาเยอะมากว่าส่วนมากจะบวชเป็นของอาวิยอง แต่ตอนนั้นไปหาซื้อไม่ได้ แล้วพี่ที่ร้านขายพวกอุปกรณ์ทำผมอะค่ะ เขาแนะนำเป็นของจอยโก แล้วก็เอามาใช้คือเวลาทำพวกแบบหมักอะไรเงี้ยนะคะ ที่จะไปทำที่ร้าน ซึ่งจะเป็นแบบร้านแถวบ้าน เหมือนแบบว่าเราเอาครีมของเราไปเอง แล้วก็จ้างให้เขาอบไอ้น้ำให้อะค่ะ เขาแบบจะทำให้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ราคาถูกด้วยแบบประมาณเขาคิดเราประมาณแบบ200บาทอะไรเงี้ยนะคะ ก็แบบทำแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย ก็ผมก็ค่อยๆดีขึ้นแล้ว คือก่อนหน้านี้มันค่อนข้างแบบว่า พี่ที่ตัดผมให้ประจำเขาบอกว่าแบบถ้าไปทำอะไรมันอีกนิดนึงนี่แบบกลายเป็นผมที่แบบดึงแล้วขาดได้เลย ก็เพื่อนๆคนไหน อยากรักษาผมก็ลองไปซื้อดูได้เนาะของจอยโกะดีเลยทีเดียวอะค่ะ ของที่ซื้อมามันจะเป็นเซตนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ เป็นแชมพูก่อนนะคะ แชมพูเสร็จแล้วก็เป็นลงเหมือน condition ที่แบบว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแบบตัวอบไอน้ำ ซึ่งอบอันแรกนี่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเปิดเกล็ดผมก่อน ก็คืออบ 15 นาที แล้วมาล้างออกใส่อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็อบอีก 15 นาที ที่ซื้อมาก็ไปซื้อที่แบบว่าเป็นร้านแถวบ้านเพื่อนนะคะ มันจะเป็นแบบ เหมือนร้านที่รวมแบบอุปกรณ์ทำผมที่แบบพวกร้านทำผมเขาจะแบบมาซื้อไปอะไรเงี้ยกัน ก็แบบราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าที่อื่นนะคะ แต่ว่า บ้านเพื่อนก็ไกลเหมือนกัน <laughs> ก็ลองดูค่ะ ก็คงมีหลายที่ขายเนาะ เพราะมันแบบไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีเคาน์เตอร์ขายในไทยอะนะคะ คือทำในนี้มันแบบค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันดูมันไม่ใช่กระจก มันดูไม่ค่อยออกว่าตรงไหนยังไม่ทำ ช้อน นี่นะคะ ม้วนโคนแล้วก็ ลงมาเรื่อยๆ เบื่อกันไหมเนี่ยแบบ ค่อนข้างแบบ คลิปไม่ค่อยมีอะไร แต่เราอยากแชร์ค่ะ แบบว่า เคล็ดลับความสวยอะไรอย่างงี้ เคล็ดลับผมซ้ำผมสวยๆ จะได้ไม่ต้องเข้าร้านเปลืองเงินแบบว่าทรงอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แบบบางทีเพื่อนของตี้ก็เข้าร้านไปทำอะไรเงี้ย ก็แบบ500อะไรเงี้ย เสียดายอะ เพราะว่า ค่อนข้างง่ายเนี่ย อันนี้แบบขนาดยังทำไม่ครบนะ มันก็ค่อนข้างเป็นวอลลุ่มแล้วอะ ให้ดูเปรียบเทียบด้านที่1 ปิ้ง ของแบบนี้ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นแบบยังไม่ทำอะไร ผมตรงก็จะดูโสมๆ แช่ไว้ 1 2 3 4 5 ประมาณนับ 5 ก็ได้ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าขาดช่อไหน เวลาที่จะดูว่าช่อไหนยังไม่ทำที่ก็จะ เทผมลงไปอย่างนี้นะคะ ดูเป็นแบบข้างๆอ่ะ เราก็จะเปิดมาเจอว่าบางเส้นมันยังไม่ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มาม้วนมันทับมาตรงนี้แบบว่าเหมือนมันหยิกปลายอะ แต่โคนมันยังไม่ค่อยแบบ เป็นเคิร์ฟนะคะ อ๋อ แล้วก็ที่ม้วนผมนะคะ ซื้อที่ไหนเผื่อใครถามก็มันจะมีตึกที่แบบขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำผมแบบใหญ่มากๆเลยค่ะ มันจะอยู่แถวแถวแบบประตูน้ำอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นตึกแบบเกี่ยวกับผมเลยอะที่ก็พอดีพี่ที่ตัดผมให้นี่เขาแนะนำว่าให้ไปดูอะไรอย่างงี้ แบบพวกช่างทำผมอะไรเขาจะไปกันก็ไปดูแบบได้ของมาเยอะเลย ก็คือแบบขายเกี่ยวกับผมแบบเยอะมาก แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากที่นั่นจะแบบมีหลายแบบมาก มีหลายไซส์ มีเป็นแบบว่าที่เป็นเหมือนโลแบบ เป็นโลที่แบบเหมือนมันจะเป็นเข้าไอ้ที่ชาร์จก่อนอะแล้วก็มาม้วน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 เป็นโลทั่วหัว แล้วมันเป็นไฟฟ้าข้างในอย่างนั้นก็ลอนสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าเหมือนเวลาทำนี่มันต้องค่อนข้างใช้เวลา ก็แนะนำให้ไปที่นั่นดูนะคะ จะได้ราคาถูกด้วยเนาะ เขาขายแบบ พวกทรีทเมนต์อะไรเงี้ยผมก็เยอะมาก แค่นี้น่าจะโอแล้วป่ะ โอไหม โอไหมโอไหม ม้วนข้างหน้าหน่อยค่ะ ค่อนข้างร้อนหน้านิดนึง นี่เปรียบเทียบนะคะ ให้เห็น สองข้าง เป็นไง ต่างกันไหมคะ ใช้เวลาแบบนิดเดียวเองอะ ไม่ถึง5นาที เพราะมาพูดคลิปตอนแรกๆก็แบบหลายนาทีไปแล้ว ตอนนี้คลิปอยู่ที่8นาทีนะคะ ข้างหนึ่งก็เสร็จไปไม่กี่นาที คิดว่ารวมๆแล้วก็ ทรงนี้10นาทีเสร็จ เอาอยู่ <laughs> นี่ เป็นไงบ้าง ดีปะ เส้นนี้มัน ยาวกับเพื่อนนิดนึงเนาะ เดี๋ยว ให้มันสั้นขึ้นหน่อย ถ้าใครแบบชอบลอนคลายกว่านี้ก็เอามือขยี้ขยี้ออกได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเราเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกอะไรมันก็จะคลายไปกว่านี้เยอะเหมือนกัน แต่ผมคนอื่นอยู่นะ แต่ผมของออตี้จะคลายเร็ว เพราะผมแบบค่อนข้างเส้นเล็กอะ ทำข้างเดียวให้ดูละกันเนาะ อีกข้างทำให้ดูด้วยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนาน เดี๋ยวไปทำเป็นแบบรีคลิปให้มันเร็ว <laughs> ตลก นี่นะคะ จับมาก้อนใหญ่ๆเลย ถ้าใครแบบว่าอยากให้มันอยู่ทรงมาก ต้องเป็นก้อนเล็ก แต่เราแบบว่า ชอบแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวด้านหน้าค่อยเคลียร์มัน มีคนถามเรื่องคอนแทคเลนส์มาเยอะว่าใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรนะคะ ก็ ส่วนที่ใช้จะเป็นของเกาหลีที่ผลิตโดยบริษัทวาเซ่นนะคะ เพราะว่า ของบริษัทนี้ได้อย.แล้วก็ เขาเรียกอะไรมีค่าอมน้ำค่อนข้างสูงนะคะสูงทำให้